อูแมะอีกเอ้ยเอ้ยอ้อไอ้นไอ้หนูอ้มายไอ้นูอ้หนูไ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 อ้หนูอ้หนยเอ้นูอ้อนู่อ้หนูไอ้านูไอ้หนไอ้หนอ้หนูไอ้หนูอ้หนูไอ้หนูไอ้นูไอ้หนอ้ยเูอ้หนอ้นูอ้ยอ้หนอ้หนอ้อ้อ้นอ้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 เอ้อ้ยอ้เอ้อ้นอ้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 นอ้อ้น คันกบป็กระปูสิได้ยูนกันยนะแม่ บสบายดีละสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบอดสุขุสุคนบ,บ่าพี่น้องพังลาพังไทยต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสูส่องสา,าบัวคำบรรน,นายอีกแล้วโดยหลังจากที่เฮารอทั้งอายเพื่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือตอนนี้ทั้งอายเพื่อนกะมาหาแถวสาพรเพื่อน,นตอนนี้ทั้งสาพรกับอายเพื่อนกะกําลังเตรียมตัวสิไปหาขุดกระปูหรือว่ากบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังใดเฮา ข้าไปทกักทายสบายดีกับทั้งไอ้เพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวกะเพิ่งเจอไอ้เพิ่นเป็นครั้งแรกพ่อแม่พี่นอนะอ้องเนาะไปไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะตอนนี้กะกำลังเตรียมตัวอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะโดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ทั้งไอ้เพิ่นกามาแล้วสบายดีเดอ้อโดยสบายดีสาวพรสิพากันไปใช้นี่หาขุดกบขุดเขียดเอ้าอันน้ามันนั่นได้ส์คือว่าสิงุ้มปลางุ้มปูงมปลายันยันยันฝนหนาเพิ่นยันเพิเ่น ลงเสื้อเปื้อนเหานะคุดก็ขุเกียดเนาไปใช่น้ำอยู่บ่แเ้งเฮ้ยอันไม่แง่เจ้าบอน่ะไปาอ้คนคืออยู่ได้นห่น้เนาไป่งหนองน้ำนอกากน้อย่าฝนน้ำถ้าลกน้้อเชี่อไอ้เียก็ิเมื่อบานนาะงานเข่าแล้วเนาะน่นี่พูดห่อแต่คนพาทางไอ้คนขุดกบเนาะ เนี่ไห่ะคือยังบ่มีปยอันนี้ยงีบ่มีดอกมานอยู่บ่อนี่เนาะยูบ่นี่น้ำบ่คือเือกเึงเนาะูแล้วมีน้ำมีน้ำลมมึงอีกบ่โมแม่ดอกมมีน้ำไหม่ถามันมีเนง่ยมมีน้ำคือมีน้ำมีกบเด้มันจะนี่ทามีปุ้ย้าปู นี่นี่กระปูนะมี่อพี่กระต่างแห่งคือกั้นตวานให้นะครับล้นามเะมเป็นยังเน้ะทั้งชาวฟอนกาเป็นกำลังใจให้อยู่เห็นเนาะเอ็นเนาเป็นไหนขึ้นว่าเนาะ

อายเพิ <üman> <I S 2> ่นคุดมาทึง oh, ก yeah. ับชาวพรอนเพิ่นกับชอยชอยยังชอยเป็นกำลังใจให้เนาะชาวพรอนเนาะเน่อยชาวคุปตะบันมันบางตาปะไอ้บางตาเน่ยมาเห็นตัวกคุปหลุดปะโอ้ยแย่ตัวชุดไม่เสียเนาะเห็นแล้วบ่เห็นโตแล้วบ่เห็นโตแล้วบ่หลังแขงก็จะแท่งเหมือ ้ไเสียงกรอบเลยเวนซับไเสียงเลยซึ่งไม่หางแมงไม่หาม่บอกว่าหางไม่รูแล้วเสี้มือกันแมงกระปูบวกระปูเสียงกระปูเดีย้อยแงยินแต่เสียงแตกแล้วรลองแตกแล้วแตกแล้วบริจีช่าง เบิ่งค่ะว่าแล้วด oh. <an> ิเดี๋ยวเราต้อกัดมือกับมือเลยกับปูยามนี่แกเคยกับมือนั่นในยามนี่แกมันนี่มันได้นี่ยมันในยามกับปูแม่พ่อแม่นี่แม่แม่เนาะยามแช่ไหมน้ำเงาแกงแซ่บได้ไหมเออเออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊กบมือไงได้ปูยามนี่มันได้เนี่ยโอ้มีตัวเดียวโอ้ือวแบบธรรมดาได้เห็นเนาะไปไปโมดฟอรบวชุ่มก็ได้บวชุ่มก็ได้กับปูยามมันบวลุ่มได้โอ๋อหดูหน้าใส่อยู่ Lưu càng lớn nó dùa mày say ai ở bunny. ạ thế thì bốc dưỡng mặt trời mặt trời mặt má mặt má mặt trời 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 kiệt trời mặt trời mặt trời mặt không phải trời mặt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  Nem và <laughs> <laughs> bà bà mìa buộc phải khuất đi chắp uva. Ui nói nó. Tay đọc nó phân nhu lên. Tay nó. Quốc kìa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 . Quốc này Quốc kìa. Quốc kìa. คันแท้ขาดจริงเนี่ยแม่สาพรเป็นแน่นู่นคันแท้บอกขาดดอกบอกขาดเอาะนี่แต่แพ้ร่วงชื่อเน่ยเป็นเตะกันสิเสริมๆได้เล็กน้อยนะได้เสริมแล้วแต่ละปีก็ต้องได้เสริมเรียแกร่ดคันแท้ปะเรือกันปะก็คือเสริมเสริมเสริมนเห็นเขาเรียกว่าดป้า ป่านคันนาป้านคนาป้านอคนาเนาะบัอยานคันาแต่อยู่กลางต้นเพนเอืบอือืออ้อือันคน่าเนาะแคนาค่ั้นบ้านเาันว่าอืบมีแต่เอาพดไม้แล้วเนาะเอาฉลากมาใส่และอืบแล้วเนาะแ่ว่าเรื่อขออืบาไปเอาอาาอฉลาน้อืน่เอนหคือกันเนาะอืบแ่น้เนาะว่าป้านคนาคือป่านคนนาเนาะ กระงแต่ย่างน้กระูกะดกูะเรากจกไปเลยค่ะกระดงกกระปูลังมันเด่ลังหูเออดคือกันเนาะเออดูคือกันว่ากระดองเต่าได้ใช่เนาะกระดองเนาะเ่าหงอูแลน้วบอนะว่าอไรได้เยขุดหูดำหัวเพลงเนาะขดเมกว่ากดงูน้องรองหัวจอม ผมให้อีกใหม่อีกเนาะอือแค่หน้าต้องผมสะโพกที่วากแล้วไอ้มันคนไทยมากเลยุดมาดเลยหน้าเนาะก็เลยตุ้มไปตะเกาวาพแควน่าม่ด้ทีสะพอแม่ตะเกาหูาลายบอกลายยืดไอ้ตะเกากบมันลาย่นเลย แตนออ่นี่นี่่เนจังว่าแล้วรรกาศทาหน้านาสะ้อ,อน้าก็พอได้อยู่อนนี้หน้าเจ้าอันนี้เป็น่นห้าเจ้าแ <c oughs> มนมน,นี่กะคือหน้าสาวพรเพื่อนเนาะนายสาวพรเพื่อนกะเป็นนะันาาน่น ถอดป่าหน้านูเนพ่อแม่พี่น้องเนาะหน้านูนหรือว่าหน้าโคกเนาะอันไหะบ่ไม่เด็กค่ะแบบว่าางัวนั่นแต่ว่าแย่ลงไปพูนเกลไปถอดป่าวันนี้กะสาวพรกะพาทั้งอาย่นมาเลาะหาขุดกระปูหรือว่าหาขุดกบพ่อแม่พี่น้องยากง่ายไอ้สาวพหน้าเจ้าคุ้งก็ใช่นะฮะหน้าเจ้าคุ้งก็ใช้ อืมทางแากหอดป่าตุ๊กก้างอยู่งายนปูเดียวงายเท่ากับแซงอยู่ง่ายหาหูไปยากได้มันบ่ค่อยมีเลยนาเจ้ากัะปูอะไรบ่ มันบ่คอยมีาาามาเจ้ากับบมีบ่บ้าว่าแล้วเนาะหน้าชาพรแบบเป็นอันเห็บนูนนะ้นไะโมเมนต์หน้าลอง <c oughs> <c oughs> เาเยุั้นกใ้รถเกี่ยวเลยแต่ว่าจับแที่อยากค้ยเนาว่าเห็นุคนั้นเขาใช้เครื่องเครื่องกันนะูนี่ดูฟังไถ่ขาอวานเราเลยเนาะวานเรารถเกี่ยวเลยเนาะเยอยแต่ว่าย่ันขฮิตหน้าวานน้านูนจิเจ้ากับวานวันนบ่บ่บ่มีดำ

ชาวชาวพ่อ่นไปชงอ้า eh> ิคนบอกก็ได้ไปแด้ชิคนสำนี้แล ok ้เนาะคนรถฉเนบอาเด๋วชคนรถก้อนแล้วอยกพอนข่บงเนี่นเต๋หนึ่งตัอหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าหน้าเฉพาอนี่ก็ค่าแบบ่ค่อยมีหูเนาะชาวพอนะอึดอึดหูกับปูนี่เ่ราะาพน้าเจ้านะลงไปนี่พ่ะ บ่มันเดียวเห็ดนี่แม่นบอสบอกบ่นี่ค่ะต้นนี่นะต้นเคยต้นยังไงวะต้นไม้นี่แม่นมันยาวมาด้วยแต่ปลาแต่ปลานะแม่นะแต่ปลาหลอกมาทางต้นดูไปเขาพ่นแล้วก็เกี่ยวเขาตาคิดว่าเขาว่าเขาว่ารำนี่เลือดนึงได้บ่่บฮอสบอสมาละจิบนึงหรือว่าแฟนเล่ามื่อ ยังชากระซิบมือป่ะจะคนระดับดำนะสปอนกับคนในเหือดนึ่กับสองสามคนกะจ้างแน่เนาะโอ้จ้างน้ำเนาะจ้างน้ำสัพคนสปว่าบ่ฮอดีเลยตัวนะ้นกวน้ำกระลายจริงถามแล้วว่าแต่พอมีการจะค้นตัวอะไรไว้แท้นะเออจ้างน้ำบ่จ้างน้ำสามคนกถ้ามีคนงานก็จ้างพ่อแม่บ่อแม่หันเท่าใจนะสปอน เ่าลาเซนนั่นแหละอืมลาเซนพอดีแหละพี่หน้าเขาได้โทรก็ด่งตะลังน้มาอ้างเนมาอนโอ้โหพี่น้าพี่หน้าเนี่ิคนมาเฮ็ดเองนี่แล้วพี่หน้าดีกัโอ้ยสั่งเลยไม่ก็เดี๋ยว่วยเอาเงินมาจ้ายไอ้น้ะพเนี่ยอีำม้วนได้เดียวกัาเล้วทมาให้ยิงใหญ่นยเป็นหังเดย พุ่นทางพุ่นไห้ไงทางลังพุ่นไห้ไงอันนี้ให้น้อยได้เนาะแม่นเดี๋ยวเบังหลังถึงกางพ่นกระเทนมือมือจักหงษ์ชาพรเจ้าลำแบบลำแต่แบบอันชุมเจ้าก็ซีให้ตัวมือกบบเมนเพิบอล้นมือแล้วตัวแรงเอาก็ลูกก้าอือตัวเช้าเมนซ้ำให้ซีให้แล้วแต่จะพังเบิึงน้อกคนว่าว่าเห็ดหน้าหน้าลายเป็นนี้เห็ดประมาณสิบปลายมือแล้ว น้องเก่งบ่น้องจะต่พอนี่เก่งบ่หรืองเจอเนาะาแต่พ่อหนูใส่แห้งแน่กรับจ้างมีเงินจ้างแน่ฮะแม่ถ้าบุมีเงินก็ได้ใส่แห้งตัวเองเลยรถบ้านรถคนคืออยู่ฝั่งนไทยนะมันบุคคลใส่แห้งคน คำว่าคืออาเห็นไหนว่าในกระยาขึ้นมันกาบบได้เข่าเนาะเดยพะว่านหน้าชาวพรกับโบแมนหน้าดองเลยเนาะโอ้ยถาถาว่านี่หยาบบได้เป็นไงขนา yeah. ดดำยังซ้ำนี่เลยดำกับไลกันลกโดยดำแล้วเรามาลกหยาอีกอันนี้เป็นอะไรกันอันนี้มันมันเป็นภาคเนาะเป็นตะก้าเป็นตะก้าแล้วมันเป็นภาคแล้วโบได้ปีซ้ำให้ ปาสาวมันไ่ได้แจะพักการเลาะขึ้นไปได้มงูปูงูปลากินคือเก้าไปมันอกมาทางนี้ก็เป็นปลาพวกนาวนาวกับอดนาวไหมแมนบอกสาไดอ้เนาได้ได้ได้มามเนาะนี่เนาะขึ้นเครื่องปูสาบ้างไปเมนบุมีเก้าแถวเขไม่แถวที่เขาจะมีหูลายเนาะมันบุม แล้วแบบตั้งอายคนกับชาพรเนาะตามลังกันไปกะคืออยู่ไ้นผมไอ่พี่น้องเลยนาะาวสาพนอนี่ดยเที่ยงตอนเียงนี่ได้นี cốp bê tức heo, you know cái đây, hờn heo tức vậy you know you khá know. <laughs> ờ... nữa đây bọn bộ. bộ khắp chân, ừ. à, ừ, bác đi <laughs> <kiểu> <laughs> chắc đó <laughs> ก็เจ้าเนี่คืองามแท้ไม่ไ้เนะานนนะกาไม่ได้ไดก็แค่สูงเนาะแคนี้นะสูงไรเราใช้ถึงไรได้โบมีผู้ป่านได้สายมันตันพอชาพอนกับอายุายแล้วพอผู้เดียเนะเรชิปันไวน้นนเนาะแต่ละปีกับเลี่ยนบอดน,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 นั่นบอดนี่แต่ละปีแน่น บุระไหลลูกเคยผู้ละชีให้ลูกเคยบ้านทางพอสาวพรกันกันนนีาตแนยังไงอืบไห่ดหองัวกินเนี่ยนะบ่นี่ยเนงอวกินกินกระตันหงัวแหน่เนาะมีบ่สาพรเค่องตัดเนี่บ่มีบ่มีบ้านมีไรสาโอ้คือบ่ถือมาผ่าสาวพรเพิ่น่เอารถเอารถทำ ตอรถจะคล่องมากนะรับก็คือกลับเมื่อนี่แหละกับเมื่อไรชะสีมาดินน้ำเพลนใหม่ทางอายมาดินอยู่บ่หรือว่าเมื่อเท่อนี้ก็คือเงี้ยเมื่อไรหายเลยเนาะครับเพราะช่วงหน้านาวที่งานเราจู่สองเทียวเราเอาเงี้ยพอเกษมีงานตัวนี้ไม่งานกับทิ้งกับงานแดงหลานแล้วก็เราจะรับเมาคนไปเนาะ ่าเดีอาก่นกระไว้เนาะได้เลเห็นหน้าผู้ชาาเนี่ยหุ่นกำลังใจยิ้มบ้านอยู่รุ่นี่ใช่ไห้เนี่ยรุดรุ่นะะเป็นกบหรอว่าเป็นเอากะปูะพานรักจางูมันนี่าเากบไปจ้ยันยันยนยนเป็นหูเป้ามีอกะปูหูหนนี่มันต้งมี เว้นกับปูกับก๊กเลยไปเขาเห็นผู้ผู้เราเจอนะแต่ขอญาติถามชื่อไอ้ไอ้ชื่อยังกิตติครับอืเอ้าพึ่งเจอไอ้เป็นครั้งแรกอ๋อนี่สบวารกับมาครั้งแรกวะแม่ครั้งแรกเจอไอ้เป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้ขาเกี่ยวเขาได้บุหรี่มาเขาเพี่ยนเขาวัดแล้วสิยังอะไรกะบุหรี่เนาะ หน่อยคนเกี่ยวไอ้ะชวนชาวพรไปเที่ยวชอยู่ชาวพรมาหากก็ไปเนาะันมมีลถดไปชิ่งยางไว้ก็มือจะพอนัวจะวัวสงจะเป็นกบเลยกบป่บอไร่อนกไอ้ชงตโป่ะปอีบ่เอ้ามืไหนสิพอกบหลังลายเกิดอะไบาไม่ใช่กระปูเลยอ้านีกบพอมอ้าวกบอ้ากบแท้ไว้กแท้บ่ กูกนนะกูกันแม่ดีูแม่เออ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 เฮ้ยมันปล่อยมันปล่อยปล่อยลงดินเลยปล่อยลงดินเอ๊ยเด้อเลยไอสิเอาเลยนางรมอชาพอานนางกำลังใจทั้งห้างคนเฮ้ยเอ้อเฮ้ยโอ้ยดีแต่บอถือชาพอนเ็บอเ็บอเอเออ จับกับปูต้องจับแบบนี้ดีแต่ทั้งอ้ายเพิ่นโมไฮก๊อบไนก๊อบปีนี้แม่นรีบ่แม่นโอ้ยขมานะมันี่ยมานได้เนาะกบเป็งูว่ะเอ้าเอาแน่ได้อ่างเอ้ยครับเป็นงูคือสิบ่อยู่กับกับปูดอกมันบ่ถือกันคันกบกับกับปูสิได้อยู่งกันเน่ะโอ้ยมาด้วยบ่าข้านจับย่อยนะเหนือยเหรหนุ่มไทยเขาได้กบตัวใหญ่เลยเนาะมาจัดยอดโอ้ยคือว่าโชคดีได้นี่โชคดีขนาด หักแล้วบูหักก็เป็นไปไดัเก้นไปเดี๋ยวจะไล่กบเอาอยู่แล้วสมไมเป็นเบาสัหน่อยไปใส่กบมมันด้โอ้ใ่เป็ดบ่เดี๋ยวบางพุ่งขึ้นีเขียวนะแ่เฉพาะเฉพาะยามบมี่อย่างมีูก็มี่บก็มี่ได้แล้วักขาเลยฉกันเป็นฮักแต่ขาหน่อยนั่นค หัต้องหักขาใหญ่น้ำเบิดโธ่ถ้าหักปุอยากได้เนาะถมให้อีกโอ้มานมันมันมานก็เลยพ่อเท่าที่ถมอีกมันยั่นน่ะแล้วชิ้นเมื่อยเนาะถมไปก่อนเก่าดีเนาะเ้ยเมนฮู้นี่กระชงชงยู่แล้วนะหูเขียวเดี่ยเฉพาะวาอยู่มันเกี่ยงมันต้องมีใช่แล้วูนี่คือเกี่ยงเขียวงามแท้แล้วอวะใช่เป็นเคนคนเห็นเนาะน่าจะเป็นคนเห็นว่าแต่ว่า เีว่ามาเนผ่นน่้นผ่านๆนาะก็จบกลองดูนีค่าเหยียบให้อีกโอ้ยทางานจัวันเทได้ว่าสิมานบอเนาะถ้ายปาปนเนาะปนแจวนี่ก็ถือว่าอิ่มพู้ได้นแมอ่มได้เมนตัวใหญ่เลยแมน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Toa yang kapu gatava hoa ok na kapu di yam mi oi mang nè gặp nha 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 มือแล้วเนาะมาไหวเลยเา้เ <l ittle> ด็้เไ้ถึงน้อยถึงหลังอ่อนดังแข้งอึ๊บอยมือข้ามือปาหูกดินออกถ้าว่าถือวี่ปูแล้วถืออีปูแล้วถ้าว่าท่านนีเห็นด้วยย <l ittle> ังยัท่านเห็นตกพบอยู่ตัวนี้ห้นี้บุกเกือสิบส่วนตัวไหน

ตูแม่เนมันจะดีหน่บม้ามันะฮูนี่น้อยนี่ก็คือควัดนักแูนี่เฮ้ยตัวแม่เท่าแม่อยู่ขึ้มตัวแม่แท้โอยสงสัยเลยเด้อปีหน้านี่โทรมาอีกทางอายเพื่อนคือว่าอเลือว่าอายเพื่นกะโอ้ยมในดีได้นะเจอากเพียงสามหู เยี่น้อเนาะยว่ากบตัวหนึ่งมาเนสมตัวมีแต่ตัวแม่กบกัยันเป็นตัวแม่ยกกบนน่ก็ว่าไปแล้วกบแม่ยอ๋อรับจะแม่จะฟูฟูแจ๊กไปกว่าใช่ือว่าซ้ำพีแหลกล้เนาะเเพื่นลงปลา แมน่อนเนาะดินอ่อนเนาะบายดินดินมนอ่อนบอ่อนอไิว่าคิดว่าตอปิดด้านหนึ่งแน่เนาะว่าลอดนก็เลยอาผ่านด้านนั่นไปคิ่าคิว่เนะี่เอ้ยน่าจะถอดแล้วถอดบ๊อถอดกุ๊บอองแน่ยูฮมแหละ ทอดยังเนาะชีฮ็ดีได้กินนะได้กบตัวเดียวแต่มีแต่ปนและปลากลายขนเนาะสิบิเง่ไม่ใช่เพไดะน้ำไม่ได้เนาะคนล้วกับปลากระตักเนาะกระตักประกาศทุกมงก็ลีดือนยังเดือนละเนาะโดยโดยทเราเว่ยแต่คือทดสอบอ้ายเพิ่นก็ถือว่าอ้ายเพิ่นนี่คือว่าหาอยู่หากินได้ถือว่าผ่านผ่านได้กบ ก็ว่าเอาเมียเล่าก็ถือว่าเรี่ยงครอบครัวได้นะเนาะอย่างไรล่ะสิให้ทั้งอ้พิ่นลงงุมปลาบ่หวานก็ต้องทดสอบทังนี้ดูวหนว่าพุ่นอากาศหนาวแล้วพุ่นใจไอ้พิ่นไอ้พิ่นหนาวยันยันธนายันพิ่นหมาหนาวเนี้คื่หนาวยันพิ่น่มาได้สิเนาะเดี๋ยวแ้นกับนองปลาเขาไว้รอบหนาเนาะ่นมารอบหนาเขาจะลากันไหมยันยันลุมไทยวุ่ามาสัมผั ใส่กุ้งตึกแิษย์เนาะแหน่คนวานเลวเนาะใส่มัสยิดากับเออกับก่ินไงมึงมาคุ้กกบยังบอกว่าอังไหนใส่ลูน้องอีกเนาะทั้งที่หนาวมาหาหนาวยังใส่กันลูกน้องอีกกันมารอบหนาเนาะมารอบหนาเนาะเฉพาะเนาะโดยโดยว่าจังใดก็ขอมุขขอบใจละลายเนาะที่แบาพาเราชมบรรยากาศตรงไหนตรงนั้นเนาะคุณตุ้งคุ้นเขียนใน่เฟ่น้องเลยขอบใจอ่าละลายได้เด้อโดยสบายดีเด้อสบายดีสบายดีเนาะเดี๋ยวหายทั้ยเพิ่นไปนั่งชามือ ชาวมีเฮงก่อนเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังไดก็ให้ทั้งสาวพรนเพิ่นไปพาวอายเพิ่นไปนั่งพักผ่อนก็อน,น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะกัดไปคุดอ่ากบหรือว่าคุดกระปูก็ได้ตัวนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้กัถือว่าทาั้งอายเพิ่นก็นหากินมาได้พ่อแม่พี่น้องเอ,อ้ยอ่าจังไดกะกูแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไว้อ่ารอเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะเปล่งหนามบกทั้งอาย าาบานสาวพรเพิ่นเพิ่นว่าสิลงไปงมปลาเนาะเดี๋ยวเอาไว้อ่าเาลอลุนกันพ่อแม่พี่น้องเนะาะว่านสาวพรเพิ่นสิง,งมปลาไล่บอลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเนาะจังไดงกะคลิปนี้สาบัวกะสิได้ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนะะาะกะฝากติดตามเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ,ะกดไลค์กดแชร์พ่อแม่กำลังใจดีว,ว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาบัวกะสิได้ขอกล่าวคบว่าสบายดีสบายดี